วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการจัดเรียงข้อมูลของ Power BI นะคะ โดยปกติ Power BI ก็จะเรียงข้อมูลตามยอดคือ amount ไม่ว่าจะเรียงจากมากไปหาน้อย หรือน้อยไปหามาก โทษนะคะ อันนี้ก็คือค่ะ โดยปกติ Power BI จะเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อย หรือน้อยไปหามากตามมูลค่า แต่บางครั้งเราต้องการให้มันจะเรียงตาม text ที่เราต้องการให้มันมีความหมาย อย่างเช่น อันนี้ภายในเทอม มันก็ต้องไล่มาเป็น not over 30 แล้วก็ไล่มา 30 60 ซึ่งพอการจัดเรียงตาม text มันก็จะเรียงตามลำดับตามตัวอักษร ซึ่งมันทำให้ความหมายไม่ได้ตามที่เราต้องการนะอันนี้นะคะ พอให้เราเรียงตามอายุ มันก็จะเรียงแบบไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะ ซึ่งตรงนี้มันต้องไปเรียงเป็นแท่งอันดับ 2 เพราะฉะนั้นในคลิปวันนี้ก็จะเสนอทริคเล็กๆนะคะ โดยการเพิ่มenter data เพิ่มเข้าไป แล้วก็ให้มันเรียงใหม่ เพื่อให้มีความหมายตามที่ต้องการ อันนี้ขอ copy ออกมาอีกอันนึงนะคะ เพื่อให้เห็นค่ะ โดยขั้นแรกเราก็จะเข้าไปเพิ่ม Data โดยเข้าไปที่ Edit Query ค่ะ ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งในการทำงานจริงๆ เราอาจจะมี Table อีกหลาย Table ที่เราจะเอามาใช้ใน relate กัน แล้วเรา enter data ตัวนี้ enter data ตรงนี้เข้าไป เพื่อให้มันไปเชื่อมต่อได้ในหลายๆ Table เมื่อเราเข้ามาที่ Edit Query แล้วนะคะ เราก็มา enter data ตรงนี้ค่ะ จากข้อมูลอันนี้ จากอันเดิมที่เรามีอยู่ เราก็เพิ่ม index เข้าไปให้มันจัดเรียงตามที่เราต้องการ เราก็ copy ไปใช้เป็นตัว index ของเรานะคะค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ ค่ะ เมื่อข้อมูลเราเข้าไปแล้ว เราก็โหลด เมื่อเราลองมาดูใน โมเดลการเชื่อมต่อเราจะเห็นว่ามันเชื่อมต่อกันแล้ว เราก็เข้ามาที่กราฟของเรานะคะ จากอันที่ 2 เราก็เปลี่ยนเพิ่มตัว index มาใช้แทน ตัวข้อมูลเดิม ตรงนี้เราก็ลบออกไป เราก็เอา aging ตรงนี้มาแทน ค่ะ เริ่มต้นมันก็จะเรียงตาม amount แต่เราต้องการให้มันเรียงตาม text เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นแบบเหมือนกราฟอันแรก วิธีเราก็เอาเมาส์นะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะยังไม่มีตัว column 2 ขึ้นมา เราก็เอาเมาส์ของเราเนี่ยไปวางตรงสิ่งที่เราต้องการจะจัดเรียง พอเรามาวางที่ index ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นมา มันจะเป็น table 2 แต่พอเราเอามาเรียง เอามาคลิกตรงที่เป็นคอลัมน์ มันก็จะขึ้นคอลัมน์ 2 ในส่วนของที่เราจะจัดเรียง เราต้องการให้มัน sort ตามคอลัมน์นี้ เราก็เลือกตาม by index ค่ะ เมื่อกี้เราตั้งไว้ว่ามันเรียงจากมากไปหาน้อย เราจะเห็นว่ามันเรียงแล้วนะคะ เราก็ซอสใหม่ จากน้อยไปหามาก คราวนี้ข้อมูลมันก็จะเรียง ตามอย่างที่เราต้องการ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆนะคะ ซึ่งหลายๆท่านน่าจะเจอปัญหาของการจัดเรียงข้อมูลที่มันเรียงไปตาม text หวังว่าคลิปนี้จะมา ช่วย แก้ปัญหาให้กับทุกๆท่านได้ แล้วถ้ามีทริคดีๆ ก็จะมาทำ เสนอให้ทุกท่านได้ นำเอาไปใช้แก้ปัญหากัน ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้นะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ